โดยการแสดงธรรมครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตฺถิผโลอย่างสูงยิ่งและเป็นผู้มีอุปการะมากที่มาแสดงธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พวกเราได้มีโอกาสเป็นผู้ได้สดับในคำของพระตถาคตก่อนอื่นกระผมขอกล่าวประวัติพระอาจารย์พอสังเขปดังนี้ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตฺถิผโลเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2506 จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 22 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 33 โดยจบปริญญาตรีสาขา วิศวกรรมเครื่องกล ได้สอบชิงทุน กองทัพบกไปศึกษาต่อที่ ฟอร์ตเบนจามินแฮร์ริสันสหรัฐอเมริกา และจบปริญญาโท จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะรัฐศาสตร์ พระอาจารย์ได้รับราชการทหารมียศสุดท้ายในชีวิตฆราวาสเป็นพันตรี พระอาจารย์ออกบวชเมื่อ อายุ 29 ปี ปัจจุบันพรรษาที่ 24 เป็นเจ้าอาวาสวัดนาป่าพง ถนนลำลูกกาคลอง 10 จังหวัดปทุมธานี ได้บอกสอนธรรมะเฉพาะที่เป็นพุทธวจนะ ธรรมและวินัยจากพุทธโอษฐ์ พระอาจารย์กล่าวว่าการที่พุทธบริษัทศึกษา และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงนี้ จะทำให้การภาวนาเจริญก้าวหน้า และเป็นทางเดียว ที่จะช่วยสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาที่บริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์